บทสวดธัมมจักกัปปวัตตนสูตร เอวเมสุตัง เอกังสมยังภควา พาราณสิยังวิหรติ อิสิปตเนมิคทาเย ตัตระโคภควา ปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิ เทวเมภิกขเวอันตา ปปภาชิเตนะนะเสวิตพา โยจายังกามาสุกา กาเมสุกามสุขันลิกานุโยโคหิโนคัมโม โปถุชนิโก อารานิโยอนาริโย อนัตถสันหิโต โยจายังอัตต กิลมัฏฐานุโยโคทุกโค อนาริโยอนัตถสันหิโต เอเตเตภิกขเวอุโภ อันเตอนุปคัมมามัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ กตมาจาสา ภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะ อภิสัมพุทธาจักขุกรณียานกรณีอุปสมายะอภิญญายะ สัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ อายเมวะอริโยอัฏฐังคิโกมัคโค เสยยะทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโป สัมมาวาจาสัมมากัมมันโต สัมมาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อายังโคสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะ อภิสัมพุทธาจักขุกรณียานกรณี อุสมายะ อภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ กตมาจัสสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ อายเมวะอริโยอัฏฐังคิโกมัคโค เสยยะทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอยังโค สา ภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายาสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ อิทังโคปนะภิกขเวทุกขังอริยสัจจัง ชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณัมปิทุกขังโสกปริเทวะทุกข โทมนัสสุปายาสาปิทุกขา อปิเยหิสัมปโยโคทุกโข ปิเยหิวิปโยโคทุกโขยัมปิชังนลภติตัมปิทุกขังสังขิตเตนะปัญจุปทานขันธาทุกขาอิทังโคปานะภิกขเว ทุกขสมุทโย อริยสัจจังยายังตรัณหาโปโนภวิกานันทิราคาสหคตาตตตตาพินันทินี เสยยทิทังกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอิทังโคปนะภิกขเวทุกขานิโรโทอริยสัจจัง โยตัสสะเยวะตัณหายะอเสสวิราคานิโรโท จาโคปติ นิสโคมุตติอนาลโยอิทังโคปนะภิกขเว ทุกขานิโรธคามินีปฏิปทา อริยสัจจัง อายะเมวะอริโยอัทังคิโกมัคโค เสยยทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อิทังภิกขเวอริยสัจจันติเมภิกขเว ปุเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิ ตังโคปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญเญยันติเมภิกขเว ปุเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิ ตังโคปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญายันติเมภิกขเว ปุเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิ อิทัง ทุกขสมุทัยโยอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิ วิชชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิ ตังโคปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปหาตพันติเม ภิกขเว ปุพเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโคปนิทังทุกขสมุทโย อริยสัจจังปหินันติเม ภิกขเว ปุพเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิ ปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิ อิทังทุกขานิโรโธ อริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพอนุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิ ตังโคปนิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจัง สัจฉิกาตพันติเม ภิกขเว ปุพเพอนุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโคปนิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจัง สัจฉิกามันติเม ภิกขเว ปุพเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณัง อุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิ อิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิ ตังโคปนิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทา อริยสัจจังภาเวตัพ พันติเม ภิกขเว ปุพเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิ ตังโคปนิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง ภาวิตันติเม ภิกขเว ปุพเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิ ปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิ ตังโคปนิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเม ภิกขเว ปุพเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิ ยาวกีวจเม ภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติ เอวันติปริวัตกังทวา ทัสสาการังยถาภูตังญาณทัสสนัง นะสุวิสุทธังอโหสิ เนวตาวาหัง ภิกขเวสเทวเกโลเกสมาระเกสพรัมมเกสัสสมณะพรามณิยาปชายะสเทว มนุสสายานุตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธ ปัจจัญญาสิง ยะโต จะโคเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริย สัจเจสุเอวันติปริวัตกัง ทวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิตถาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาระเกสพรัมมเกส สามณพรามณิยาปชายะสเทวมนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิง อภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิง ญาณัญจะปนะเมทัสสนังอุทาทปาทิ อากุปาเมวิมุตติอายมันติมา ชาตินัตถิธานิ ปุณพโวติ อิทัมโวจะภะคะวา อัตตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภะคะวะโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมินจะ ปานเวยยากร นัสมิง พัญญมาเนอายสมโตโกนทัญญัสสะ วิรชังวีตมะลังธัมมจักขุง อุทปาทิยังกินจิสมุทยธัมมัง สัพ พันตังนิโรธธัมมันติ ปวัตติเตจะภควตาธัมมจักเก ภุมมาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงเอตัมภควตาภาราณสิยัง อิสิปตเนมิคทาเยอนุตตรังธัมมจักกัง ปวัตติตังอปวัตติยัง สมเนนวาพมเนนวาเทเวนวามาเรนวาพัมมุนาวาเกนะจิวาโลกัสมินติภุมมานังเทวานังสุตตวา จตุมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงจตุมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวาตวติงสาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงตวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวายามาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ยามานังเทวานังสัทธังสุตวา ตุสิตาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวานิมมานรตีเทวา สัพ สัทธมนุสสาเวสุงนิมมานรตินัง เทวานังสัทธังสุตวา ปรนิมิตวะสวัตติเทวาสัทธมนุสสาเวสุงปรนิมิต สาว วสวัตตีนังเทวานังสัทธังสุตวาพรัมมกายิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงเอตัมมะภควตาภาราณสยังอิติปตเนมิคทาเย อนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตัง อัป อปวัตติยังสมเน สมเนวะ วาพรัมมเนนวาเทเวนะ วามาเรนวาพัมมุนาวาเกนะจิวาโลกัสมินติ อิติหะเตนะคะเนนะเตนะมุหุตเตนะ ยาวะพัมมโลกาสัทโทอภุคัต คัจฉิอายัญจะ ทัสสหสีโลกา โลกธาตุ สังกัมปิสัมปกัมปิสัมเวปเวทิ อัปปมาโนจะโอราโร โอภาโสโลเกปาตุระโหสิ อติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวัง อัตถโคภควตา อุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวัตโพ โกนทัญโยอัญญาสิวัตโพโกนทัญโยติอิติ หิหังอยัสมโตโกนทัญ ยัสสะอัญญาโกนทัญโยเทวนะ นามังอโหสีติ